การใช้งานแบบลื่นไหลนะครับ Red Magic 6 รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวเลือกได้เป็นอย่างดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการแกะกล่องรีวิวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นมือถือที่ต้องบอกเลยว่าสเปคแรงมากๆสำหรับมือถือรุ่นที่ผมนำมาวันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Red Magic นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือเป็น Red Magic 6 นะครับซึ่งตัวกล่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างใหญ่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Red Magic นะครับไม่ว่าจะเป็น Red Magic 5 รวมไปถึง Red Magic 6 รุ่นนี้ด้วย ซึ่งสเปคของเครื่องที่ผมนำมาวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 888 หน้าจอมี refresh rate ถึง 165 Hz เลยนะครับ ในเรื่องของความจุรุ่นนี้ให้แรมมาถึง 12 กิก แล้วก็รอม 128 กิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะสรุปในรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับที่จะวางไว้ด้านซ้ายของตัวกล่องนะครับ ข้างๆก็จะเขียนคำว่า Red Magic ตัวเครื่องก็จะอยู่ในซองพลาสติกเป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของตัวเครื่องมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามือถือรุ่นนี้ให้อะไรเรามาบ้าง ก็เปิดตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้อุปกรณ์แต่ละอย่างของเขาก็จะอยู่ในกล่องเลยนะครับ มาดูกันที่กล่องแรกน่าจะเป็นกล่องคู่มือนะครับ ก็จะมีเข็มจิ้มซิมติดไว้ตรงนี้นี่นะครับ เปิดเข้าไปดูภายในมีเคสใสนะครับ ซึ่งเคสใสของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีช่องว่างตรงกลางของเคส น่าจะเป็นในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยออกแบบเคสมาแบบนี้ นอกจากเคสก็จะมีใบรับประกันแล้วก็คู่มือในการใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ดูอุปกรณ์กล่องต่อไปนะครับ ดูรูปข้างหน้าก็น่าจะเป็นหัวชาร์จนะครับ รุ่นนี้เห็นบอกว่ารองรับการชาร์จเร็วได้สูงสุดถึง 120 วัตต์เลยนะครับ ถ้าเป็น Red Magic 6 Pro แต่ว่าเครื่องนี้ Red Magic 6 ธรรมดานะครับ น่าจะชาร์จได้ประมาณ 65-66 วัตต์ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นหัวชาร์จของเขา ซึ่งก็จะเป็นพอร์ตแบบ USB Type C นะครับสำหรับหัวชาร์จของมือถือรุ่นนี้ ดูต่อกันที่กล่องสุดท้ายนะครับ ก็น่าจะเป็นสายชาร์จนี่เลยนะครับ เมื่อเปิดดูภายในพอร์ตของเขาทั้ง 2 ฝั่ง ก็จะเป็นพอร์ตแบบ USB Type C สายของเขาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ แกะมาหลายรุ่น Red Magic ก็เน้นเป็นสีแดงนะครับสำหรับสายของเขาไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดมีเคส มีคู่มือในการใช้งานนะครับ มีหัวชาร์จแล้วก็มีสายชาร์จ ซึ่งถ้าท่านสั่งซื้อก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ที่เดิมก่อน ซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ หรือคนที่ชอบสเปคแรงๆ การใช้งานแบบลื่นไหลนะครับ Red Magic 6 รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวเลือกได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวท่านดูรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบผมมีราคามาให้สั่งซื้อกัน นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขานะครับ ให้ดูหลาย ๆ มุมมอง เป็นสีดำผสมเทานะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นสี Space Gray ก็ได้นะครับ มีลวดลายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ด้านหลังมีกล้อง 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโดยรอบของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ดูกันที่ด้านล่างกันก่อนนะครับ ฝั่งขวามีลำโพงนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ แล้วก็จะมีไมค์ไว้สำหรับสนทนานะครับ ถัดมาก็จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ด ส่วนฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรูพัดลมระบายอากาศนะครับ ฝั่งนี้มีปุ่ม L แล้วก็ปุ่ม R นะครับ ไว้เล่นเกม ซึ่งคนที่เล่นเกมก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีรูพัดลมเข้านะครับ ก็คือจะเข้าจากฝั่งขวาไปออกอีกฝั่งหนึ่งของตัวเครื่อง ก็คือเข้าขวาออกซ้ายนะครับ นี่เป็นความพิเศษของมือถือรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ด้านล่างนะครับ มาดูกันที่รายละเอียดของด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังเขาก็จะวางไว้ตรงกลางของตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ให้กล้องมา 3 ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ประมาณ 64 ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ ultra wide มาให้ความละเอียดประมาณ 8 ล้านพิกเซลนะครับ รวมไปถึงก็จะมีเลนส์ macro มาให้ด้วยนะครับ ความละเอียดประมาณ 2 ล้านพิกเซล นี่ก็เป็นรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่มีมาให้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ ในระหว่างที่เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกสเปคของมือถือรุ่นนี้สักนิดนึงนะครับสำหรับ Red Magic 6 มาพร้อมกับหน้าจอประมาณ 6.8 นิ้วนะครับสำหรับความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัว ความละเอียด 64 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon 888 Octa Core ความเร็ว 2.84 กิกะเฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน11 สำหรับหน่วยความจำนะครับ รุ่นที่ผมนำมาให้ท่านดูวันนี้จะเป็นรุ่น RAM 12 ROM 128 กิกนะครับ แบตเตอรี่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมรองรับการชาร์จเร็วได้ประมาณ 65-66 วัตต์นะครับ ถ้าดูข้อมูลสเปคก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ท่านใดที่อยากจะซื้อไปใช้งานหรือว่าจะซื้อไปเล่นเกมนะครับ รับรองได้เลยว่า Red Magic 6 รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Red Magic 6 เขาจะมีหลายรุ่นเลยนะครับ มีทั้ง Red Magic 6 ธรรมดาเป็นรุ่นพื้นฐาน รวมไปถึงมี Red Magic 6 Pro นะครับ อะไรหลายอย่างก็จะมีความต่างกันไปสำหรับความพิเศษของมือถือรุ่นนี้นะครับ body ของเขาด้านหลังจะเป็นกระจก แล้วก็ภายในตัวเครื่องจะมีพัดลมระบายอากาศที่หมุนได้ถึง 18,000 รอบต่อวินาทีนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนที่เกิดขึ้นจาก CPU เวลาที่เราใช้งานเยอะๆ หรือว่าเวลาที่เราเล่นเกมหนักๆนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีระบบ Vapor Cooling Chamber และแผ่นกราฟีนนะครับที่จะทำหน้าที่กระจายความร้อนออกไปให้เร็วที่สุด ในตอนที่เราใช้เครื่องนานๆ หรือว่าเล่นเกมเยอะๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้ นี่เป็นความพิเศษของมือถือรุ่นนี้ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะนำ Red Magic 6 เครื่องนี้นะครับมาเล่นเกมแล้วก็ทดสอบถึงระบบความร้อนให้ดู ยังไงท่านรอติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้กันบ้างนะครับ มาดูข้อมูลซอฟต์แวร์กันสักนิดหนึ่งเวอร์ชัน OS เป็นเวอร์ชัน 4.0 นะครับ CPU เป็น Snapdragon 888 อย่างที่ทุกท่านเห็น RAM 12 นะครับ Storage 128 กิกเวอร์ชันของ Android เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้นี่นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานต่างๆของเขา มีหลายระบบมาให้เราเล่นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงผมจะลองไปใช้งานดูก่อน เดี๋ยวผมจะมา preview ให้ดูอีกครั้งหนึ่งหลังการใช้งานนะครับสำหรับ Red Magic 6 รุ่นนี้ โดยที่ feeling ของการ touch screen ก็ทำได้อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ ไม่มีความหน่วง ส่วนในเรื่องของกล้องก็มีลูกเล่นมาให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีโหมด photo มาให้ มีโหมด Pro นะครับ เราก็สามารถปรับแต่งค่าต่างๆของกล้องได้ แล้วรวมไปถึง Camera Family นะครับ เราก็เลือกโหมดนี้ได้ ก็มีโหมดต่างๆ มาให้เราเล่นค่อนข้างเยอะ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ มือถือเครื่องนี้สามารถถ่ายความคมชัดสูงสุดได้ถึง 8K นะครับ ในส่วนของวิดีโอ 4K ก็ทำได้ถึง 60 fps เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปดูกันบ้างนะครับ จะสังเกตว่าจะมีจุดโฟกัสต่างๆ ขึ้นมามากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าตัวนี้มาลองถ่ายให้ดูนะครับ มาดูกันว่าภาพที่ถ่ายออกมาจะคมชัดขนาดไหนนี่เลยนะครับ เมื่อซูมเข้าไปภาพก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ มีความคมชัดสูง รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีดีเฉพาะการเล่นเกมนะครับ ในเรื่องของระบบต่างๆ การถ่ายรูป การถ่ายวิดีโอนะครับ Red Magic 6 รุ่นนี้ รับรองได้เลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ส่วนการเล่นวิดีโอจาก YouTube นะครับนี่นะครับคุณภาพทำได้สูงสุดถึง 2160p นะครับ 60 fps HDR ด้วยนะครับ ภาพที่ได้ออกมาต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ มีความลื่นไหล แล้วก็สมจริงมากๆ ถ้าท่านจะซื้อไปดูหนัง Netflix นะครับ หน้าจอก็ใหญ่ด้วย หรือว่าจะซื้อไปเล่นเกมไปดู YouTube ต่างๆนะครับ ภาพที่ได้ก็คมชัดอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นการพรีวิวหลังการใช้งานนะครับ ขอผมลองไปใช้งานดูก่อน ก็จะทดสอบในเรื่องต่างๆ มาให้ดูกันด้วยนะครับ ทั้งในเรื่องของเกม หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะสรุปมาให้ท่านดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ดูมาถึงตรงนี้สำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อ Red Magic 6 รุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นเกม ถ้าอยากจะสั่งซื้อ ท่านสามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปก็จะมีขายทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ วิธีการสั่งซื้อก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ท่านกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับสำหรับ Lazada Red Magic Official ของเขาก็จะมีจัดจำหน่ายให้หลายรุ่นเลยนะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ มีหลายรุ่นที่ลดราคา ท่านอยากจะซื้อรุ่นไหนหรือว่าอยากจะสั่งซื้อ Red Magic 6 นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ ส่วนของ Shopee นะครับ Red Magic 6 มีทั้งรุ่น 6 Pro ด้วยนะครับ ถ้าท่านซื้อร้านนี้ก็รับประกัน 1 ปีนะครับ ราคาเริ่มต้น 20,000 บาทถึง 26,100 เราก็จะมีให้เลือกหลายแบบยังไงแล้วท่านเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ อย่างเช่นถ้าท่านสนใจแบบผมนะครับแรม 12 ROM 128 กิกเขาก็จะขายอยู่ที่ 21,800 บาท นี่ก็จะเป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับมือถือใหม่ มือถือสเปคแรงนะครับ Red Magic 6 ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนท่านที่อยากจะดูพรีวิวแบบเต็มๆนะครับสามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมือถือเครื่องนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ